สวัสดีครับ วันนี้เคลิ้มพามาดูน้ำตกระหว่างทางนะครับนี่ครับ ก็อยู่ในหมู่บ้านห้วยแห้งครับ เอ่อน่าจะชื่อน้ำตกว่าแม่สมัยนะครับ หรือชาวบ้านก็เรียกว่าน้ำตกริมข้างทางห้วยเกษมนะครับ นี่ครับ อืม นี่นะครับก็ เป็นน้ำตก ริมถนนเลยนะครับ นี่ครับ ก็เส้นทางนี้ตรงไปก็จะไปออก น้ำพุร้อนแล้วก็อ่างเก็บน้ำห้วยเกษมครับ นี่ครับ มาดูน้ำตกครับ นี่ครับ เอ่อเคิร์มเคยมาถ่ายรูปลงเพจไปแล้วหนึ่งรอบครับ อืม อันนี้เคิร์มผ่านมาอีกหนึ่งรอบโอ้โหยังมีน้ำอยู่เลยครับ เข้าหน้าหนาวแล้วครับ ครับ ลงไป ล้างหน้าล้างตาสักหน่อยครับ น้ำเย็นสบายมากๆเลยครับโอ้โหสดชื่นเลยครับ นี่นะครับ น้ำตกแม่สมัยนะครับ อยู่ในหมู่บ้านห้วยแห้งครับ ดีงามครับ ขนาดเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ นี่ยังมีน้ำตกให้ชมครับ และนี่แหละครับก็คือน้ำตกของแม่สมัยนะครับ อยู่ในหมู่บ้านห้วยแห้ง อำเภอหนองยาป้องจังหวัดเพชรบุรีครับนี่ครับ น้ำตกริมข้างทางครับโอ้โห นี่ครับเข้าหน้าแล้งก็ยังมีน้ำให้เชยชมนะครับ บรรยากาศดีมากๆครับดูครับ อยู่ริมถนนเลยครับ เพื่อนๆ ผ่านมาก็แวะชมกันได้นะครับ ก็เส้นทางไป เอ่อน้ำพุร้อน หนองยาป้องครับ แล้วก็ อ่างเก็บน้ำห้วยเกษมครับนี่ครับ งดงามครับ วันนี้เคิร์มก็สวัสดีครับ